คลิปนี้จะพามาดูงานกรอบพระนะครับ เป็นงานกรอบพระอ่าเรียกว่าสไตล์จิวเวลรี่ผสมกับ งานแบบไทยๆนะครับ ผมก็จะเป็นงาน กรอบพระฝังเพชรนะครับ ผมอ่านี่จะเป็นกรอบเงินนะครับ ฝัง ซี แซด นะครับ ผม ฝังเพชร ซี แซด นะครับอ่านี้พระลูกค้านะครับ ขออนุญาตปิดหน้าพระไว้นะครับ ผม อ่าก็จะเป็นกรอบเงินนะครับอ่าใบนี้ก็จะเป็นทรง เป็นรูปไข่นะครับ ผมก็ฝังเพชรเข้าไปนะครับ อ่า องค์นี้ก็จะเป็นสไตล์กึ่งๆจิวเวลรี่นะครับ ผมก็คือเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่กรอบพับหลังธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการ ขึ้นเรือนมาคล้ายๆงานจิวเวลรี่นะครับ ผมก็เป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับ อันนี้พระเรากันน้ำมานะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นหลังประมาณนี้นะครับ อันนี้ออกแบบให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับ ผมเพราะว่า อ่าจริงๆแล้วจะมีอีกองค์นึงเอามาประกบกันนะครับ อันนี้ เอาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนครับเราใส่แล้วก็ทำจะมีเขี้ยวพับตรงนี้นะครับ ผม อ่าใส่ออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะด้านนอกก็จะเป็นล้อมเพชรนะครับ ผม อ่านี่ครับระยิบระยิบระยับเลยนะครับ ผม อ่าช่วงใบไม้นะครับ คั่นด้วยลายกระหนกนะครับ ผม อ่าตรงด้านล่างก็จะเป็นกลีบบัวนะครับ ผมกลีบบัวก็ขึ้นมารับกับ พลาสติกหน้านูนประมาณนี้นะครับ ผม อ่าด้านข้างก็จะเป็นการฝังเพชรนะครับ เพชรนี่เราก็ฝังเข้าไปนะครับ ผมไม่ อ่าไม่ใช่การติดกาวนะครับ ผม อ่าฝังเข้าไปในตัวเรือนนะครับ ผม อ่าฝังจิกไข่ปลานะครับ อ่าด้านบนนี้จะเป็นใบไม้นะครับ อ่ามีเพชรเม็ดยอดเม็ดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ก็ยกขึ้นมานะครับ ผมใบไม้ก็ยกขึ้นมานะครับ อ่านะครับ อ่าด้านข้างก็ยัดลายให้นะครับ ผมก็เพื่อไม่ให้มันโล่งเกินไปนะครับ ยัดลายนะครับ เห็นขอบพระด้วยนะครับ อ่าองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นงานฝังเพชรเหมือนกันนะครับอ่าช่วงฝังเพชรก็ขึ้นให้มันหนาหน่อยนะครับ ก็อาจจะมี ก้นเพชรทะลุมาบ้างนะครับ เราก็ เจาะขอบพลาสติกตัวนี้ให้หลบก้นเพชรหน่อยนึงนะครับ ผมอันนี้ครับตรงขอบนะครับ อ่าเวลาใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะรับกับก้นเพชรประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็นงานฝังเพชรนะครับ ผม อ่าเป็นงานเงินหรืองานทองก็ลักษณะการทำการขึ้นก็เหมือนกันนะครับ ผม อ่าวิธีการก็แบบเดียวกันนะครับอ่านี่จะเป็นกลีบบัวนะครับ ยกขึ้นมารับกับ ขอบพลาสติกหน้านูนหน่อยนึงนะครับ ผม อ่าต่อด้วยฐานพญานาคนิดนึงนะครับ แล้วก็ ฝังเพชรแบบจิกไข่ปลารวมนะครับ ผมตรงช่วงใบไม้นี่ก็ยกสเต็ปลอยขึ้นมานะครับ ผมเม็ดใหญ่นี่ก็เป็นตัดข้าวหลามตัดให้นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็ ปิดเกลียวให้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าด้านบนก็ใส่ฐานข้าวหลามตัดแล้วก็ห่วง สามชั้น หนาๆแน่นๆกันเลยนะครับ ผมอ่านี่ก็จะเป็นการฝังเพชรนะครับ ฝังเข้าไปนะครับ ผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพับหลังนะครับเป็นแบบพับหลังทั่วๆไป อ่านี่ครับ แกะลายไทยก็เป็นการผสมผสานระหว่าง งานจิวเวลรี่กับงานแบบไทยๆนะครับผม อ่าก็เป็นอีกรูปแบบแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับงานเลี่ยมกรอบพระนะครับเลี่ยมกรอบเงินนะครับนอกเหนือจากงาน แกะลายยกซุ้มทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานประดับเพชรฝังเพชรนะครับผมแล้วส่วนรูปแบบ จะใส่เพชรตรงไหนนั่นก็อยู่ที่การออกแบบแล้วก็ความชอบของเจ้าของพระนะครับจะใส่เต็มหรือว่าจะใส่ไม่หมดหรือว่าจะ ผสมผสานกับลวดลายอะไรก็อยู่ที่เราจะออกแบบนะครับผมอันนี้ก็ ลูกค้าออกแบบมาประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับผมก็เป็นงานกรอบพระสไตล์จิวเวลรี่นะครับเป็นงานฝังเพชรนะครับผม อ่านะครับอันนี้เป็นชุบเงินธรรมดานะครับผมถ้าเป็นชุบขาวชุบทองขาวก็จะ สีก็ออกจะ สีจะออกแบบ ขาวๆเงาเงาวาวๆกว่านี้นะครับผมอันนี้สีเงินจะ เงินสว่างๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นงานทองขาวนี่สีมันจะเลื่อมนะครับวาวแล้วก็เข้มกว่านี้นะครับผม แต่ก็ค่าชุบก็แพงอยู่นะครับผม ชุบทองขาวนะครับแต่นี่ก็เป็นเงินธรรมดานะครับผมอ่าถ้าใส่ขึ้นห้างนี่เล่นไฟระยิบระยับเลยนะครับเนี่ยเพชรนะครับผม อ่าก็เอามาให้ชมเป็นแนวทางรูปแบบประมาณนี้นะครับผมใครมี ไอเดียแนวคิดยังไงชอบแบบไหนก็ลองออกแบบแล้วก็ไปถามช่างใกล้บ้านดูนะครับช่างเขาทำกันได้นะครับผมลองไปปรึกษาหารือกันดูนะครับผมอ่านี่เราก็นำมาแบ่งปันกันนะครับผม